สวัสดีครับ อู๋ spin9 ครับ
สวัสดีค่ะ Sueching ค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ Playroom ของเรานะคะ
เย
ซึ่ง Playroom ในที่นี้เป็นห้องเล่นเกม
้
ไม่ใช่ Playroom ในแบบ Fifty Shades of Grey อะไรแบบนี้
คืออะไรอะ
ไม่ <laughs> ต้องมาทำ Innocent
ไม่ได้ดูไม่รู้เรื่อง
<laughs> วันนี้มาชวนเล่นเกมกัน ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เออจริง ๆ แล้วเราเพิ่งจะซื้อมาเป็นเกมที่ไม่ใช่เกมใหม่ แต่ว่าพอดีวันก่อนเข้าไปที่ eShop ของ Nintendo มันลดราคาแล้วก็จับเป็นแพ็คคู่เอา
อืม
สอง ภาคมารวมกันในราคาที่ไม่แพงเลย แล้วเป็นเกมที่แบบเราชอบในสมัยที่แบบว่าเรายังเล่นเกมอยู่บน Nintendo ดี เอส เราก็เริ่มรู้จักเกมที่ชื่อว่า Scribblenauts ซึ่งเป็นเกมที่แบบน่ารักมาก
อืม
เราก็เลยซื้อมาแล้วก็เอามาให้เธอลองเล่นดู
ซึ่งเราก็ค้นพบว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมปี สองพันสิบสอง
ใช่
ซึ่งคือประมาณ เก้า ปีที่แล้วแต่เราอ่ะ
ภาคนี้นะอืม
ไม่รู้จักเลย
คือ Scribblenauts นี่เป็นตัวละครที่คล้ายๆกับเอ่อเหมือนกับเป็นนักบินอวกาศเนาะแต่ว่ามีพลังวิเศษก็คือสามารถที่จะวาดอะไรออกมาก็ได้ก็คือใช้วิธีการใส่คำศัพท์เข้าไป แล้วก็มันจะออกมาเป็นของที่จับต้องได้
อืมอืม อ่า
แล้วเราก็จะใช้มันเนี่ยในการแก้ปัญหาของแต่ละโจทย์ที่แต่ละด่านโยนมาให้เรา ซึ่งแบบสนุกมากเพราะว่าจินตนาการมันแบบบรรเจิดแบบสุดๆเลย ลองเล่นดูไหม
มาลองเล่นดู
อันนี้เป็น Scribblenauts เอ่อ Mega Pack นะคะบน Nintendo Switch ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย Scribblenauts Unlimited กับ Unmasked เราจะเล่น Unlimited ก่อน เกมมันต่างกันนิดหน่อยก็คือแบบ สองพันสิบสอง กับอีก หนึ่ง ปีให้หลังก็ออกภาคใหม่มา แต่อันนี้เป็นภาคที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องไม่ได้มีแค่หนึ่งคำตอบ มันอาจจะเป็นแบบการแก้ปัญหาคนละแบบกันเลยก็ได้ ขอให้มันตอบโจทย์ก็พอ
อ่า อันนี้ดูเหมือนเป็นอันนี้ปุ๊บแล้วเราก็ลองคุยดูเขาบอกว่าข้างล่างเขาจะบอกว่าเขาหา
เราเข้าไปใกล้ๆปุ๊บ กด อ่า อ่าฮะ
partner
เออ
ไม่ได้ คือเหมือนกับเขาเป็นจ็อกกี้ใช่ไหมเนี่ยเป็น
อ่าฮะ
sad jockey คือเหมือนกับว่าเป็นเอ่อจ็อกกี้ขี่ม้าที่กำลังเสียใจอยู่เพราะว่ามีปัญหาก็คือเขาหาคู่ที่จะมาแข่งขันไม่ได้
อ่า เออ
เราอ่ะจะช่วยเขายังไง
โอเค
อืม
เราก็จะเข้าไปพิมพ์คำศัพท์เลยว่าเราอยากจะสร้างอะไรขึ้นมา
อืมเราตรงนี้เป็นจินตนาการของเราแล้วว่าเราจะ
อืม
ช่วยเขาด้วย object อะไรคือเราจะเหมือนกับว่าจะสร้างเอ่อวัตถุอะไรขึ้นมาหรือว่าจะเอาคนสักคนหนึ่งมาช่วยเขาเพื่อที่จะแก้โจทย์นี้ให้กับเขาได้เอาอะไรดีอ่ะเขาต้องการหาเอาม้านะเอาม้ามาให้เขาเราก็
อืม ม้า ใช่
create สมมติว่าเราต้องการที่จะเอาม้าคืออันนี้คือนึกขึ้นมาได้เองเลยนะคือเหมือนกับว่าจินตนาการใครจะคิด
เอาบ้าเอาบออะไรขึ้นมาก็ได้ขอให้มันมีอยู่ในคลังของมันน่ะ
เอาบ้า อ่ะเดี๋ยวลองสมมติเอาบ้าเอาบอมาเอาเอาแมวมาตัวหนึ่งเราพิมพ์คำว่า cat
อ่าฮะ
เราก็สามารถที่จะเอาเอาแมวเสกมาตรงนี้เอาปรากฏว่าได้ว่ะ
<laughs> คือเกมมันไม่ได้บอกว่า partner ที่ว่าต้องเป็นม้าเท่านั้น
เอาจ็อกกี้ขี่แมวเฉย
มันก็จะเออขอให้มันเป็นอะไรที่มันขี่ได้ เราว่าอะไรก็ได้ที่มันขี่ได้
เออ เอาเออก็แปลว่ามันก็เปิดเปิดจินตนาการมากๆเลยเนาะอ่ะลองดูคนนี้สิดูเหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไหม
แก้ปัญหาได้ เออ เป็นปัญหาอะไร
เขาเป็น stunt
อ๋อ ต้องมีอะไรบางอย่างมาให้เขา fly
ก็คือ อ๋อเป็นนักบินเป็นนักบินคือเขาทำ
เอ อ
air show อ่ะคือบินเครื่องบินแบบโชว์อะไรเงี้ย
เอาเครื่องบินอะไรมาให้ดิ
ทีนี้ fighter jet อะไรเงี้ยเหรอ
เออ มีมีมีเอา fighter jet fighter jet
ลองดูไหมลองดู ไหม นี่คือแบบคิดขึ้นมามั่วๆเลยนะ
มันได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะ คือถ้าสมมุติว่าพ่อแม่เล่นเกมนี้กับลูกอ่ะ ก็ถามเลยว่า อ่า เครื่องบินรบ ลูกคิดว่าภาษาอังกฤษ พูดว่าอะไร
นี่นี่ fighter plane คือจริงๆเราพิมพ์ไม่ต้องเต็มก็ได้เราพิมพ์แค่ไฟใช่ไหม
มาเลย อ่าฮะ
ข้างล่างมันก็จะมี list ขึ้นมาเอา fighter plane มา นี่เอานี้ไหม
เอาเอาเอา
ก็ได้แน่นอนแหละอันเนี้ยเสกมา
ไปแล้วจ้า
ได้อ่าเท่ากับแก้ปัญหาให้เขาได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเอ๊ะตกเราคุยกับใครได้บ้างมันจะมีปุ่มให้เราเอ็กซเรย์ได้อย่างนี้ฟึบถ้าเกิดตัวไหนเป็นตัวสีเหลืองเนี่ยแปลว่าเราคุยกับเขา
เฮ้ยข้างบนยังขี่เครื่องบินอยู่เลย
อ่ะตัวนี้เป็นผู้หญิงที่อยู่กับไร่ข้าวโพดไอ้นี่ชื่อ Rascal ใช่ไหม
อ่าฮะ
เขาบอกว่า
ข้าวโพดเนี่ยก็ดูแบบสดดีนะ อยากจะให้มันพ็อป
โอ้เป็นป๊อปคอร์น
อยากจะให้เป็นป๊อปคอร์นเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาอะไรเข้ามา
เป็นป๊อปคอร์น เอาอะไรดีอะไมโครเวฟเหรอ
อะไรที่เป็นความร้อนด้วย
<laughs> ไมโครเวฟได้ปะ
เราว่าก่อไฟ ไมโครเวฟก็ตลกดีอะ
เอาไมโครเวฟแล้วกันเอาลองดูว่า
เอาไมโครเวฟให้แล้วกันเออ
ไมโครเวฟ oven ไมโครเวฟ oven
มาเลย อ้าว
ไม่ได้ ถ้าอย่างนี้คือไม่ได้ใช่ไหม
เออ ยังต้องวางมันต้องได้เลย
อ่ะเอาอะไรดี
เอาพระอาทิตย์มาอยู่ใกล้ๆ
<laughs> ทำไมโหดจังวะ
เอาพระอาทิตย์มาจ่อ
เอาพระอาทิตย์มาเลยฮะ
เออ
มาเอาอยู่เนี่ยนะ
จ่อเลย เออ นี่พบสะใจ
นี่ออกมาเป็นป๊อปคอร์นได้ได้เป็นป๊อปคอร์นโคตรแสบตา
เฮ้ยมันดูหนังด้วยอ่ะ ตลก
แล้วดูหนังแล้วก็แบบกินป๊อปคอร์นไปด้วย
คือ
ฮ่าฮ่า
ไมโครเวฟไม่ได้แต่พระอาทิตย์ได้ เนี่ย แล้วมันจะทำให้เกิดบทสนทนาต่อกันนะ เราก็จะแบบว่าอะไรวะได้ได้ยังไงวะ
คือสมมุติว่าแบบเออบ้านไหนแบบอาจจะมีลูกที่แบบเออเคยเริ่มรู้คำศัพท์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ลองเล่นกันคือคนหนึงเป็นคน control ก็ได้แล้วก็คอยเป็นคนแบบถามตอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช
มันได้จินตนาการเยอะนะอ่าโอเคตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
่ ข้างบนอะไร ข้างบนอะไร
มันเหมือนเป็นตัวอะไรอ่ะเธอเดาว่าเป็นอะไร
นักโดดร่ม
อ่ะลองดูเป็นสกายไดเวอร์อ่าโดดร่มจริงเขาบอกว่าพร้อมที่จะไป
สกายไดเวอร์
skydiving แล้ว
ก็จะให้เราเนี่ยช่วยทำให้เขาขึ้นไปอยู่บนอากาศให้ได้
อืม
วิธีการที่จะทำให้ขึ้นไปอยู่กลางอากาศ เอา
เอาบอลลูน <laughs> เออคิดเหมือนกันนะทำไมเป็นคนมีความคิดชั่วร้ายเหมือนกัน
ลูกโป่งผูก เอาลูกโป่งผูกเลย คือนอกจากว่าเราจะเอา object ออกมาได้แล้วอะสิ่งที่เราสามารถทำได้อีกอันนึงก็คือเราใส่ adjective หรือว่าคำคุณศัพท์ให้มันได้ สมมุติว่าเราจะเอาลูกโป่งผูกมันให้มันไปอยู่กลางอากาศใช่ป่ะ
อ่า
ลูกโป่งเล็กๆอาจจะไม่พอ ต้องใส่ต้องใส่คำ
เดี๋ยวลองดูก่อน
adjective เข้าไปให้มันเป็นลูกโป่งใหญ่
อันนี้ติดนี่เป็นรูปจิ๊กซอว์คือเอาอันนี้มาติดกับตัวนี้ใช่ไหมเอา object มาติดกันไม่ขึ้น
เออ ไม่ขึ้นอยู่แล้ว อ่ะลองคลิกไปที่ลูกโป่งเดิมแล้วเพิ่มขนาด add adjective ให้
อ่า เป็น gigantic เลยนะเป็น gigantic อ่า gigantic มาละก็จะกลายเป็นบอลลูนใหญ่ลองดูดิ
<laughs> ขึ้นไปแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ย ไปเลยเหรอ
<laughs> มันหายไปเลย
<laughs> ถ้ามันหายไปเลยว่ะ
อ่ะได้ได้โอเค
เออได้โอเคไหนเธอลองเงยหน้าขึ้นข้างบนดิ มันมีมันแบบสามารถเงยขึ้นไปได้
นี่ไงนี่ไงมาแล้วอะไรวะละ
เออมาแล้วคือแสดงว่าเมื่อกี้มันขึ้นไปอยู่กับอีเจ็ตข้างบนเปล่า
สกายไดวิ่งเรียบร้อย โอเค
อ่ะมินิเกม มินิเกม
อันนี้คือหมดแล้วด่านนี้
ใช่
หรือเปล่า
อ่ะ ไปด่านต่อไป
อันต่อไปก็เดินมานี้ได้ใช่ไหม
เราเลือกด่าน เราเลือกด่าน
นี่มาด่านนิดอะไรเนี่ยมนุษย์
Arabian Sea Front
มนุษย์น้ำแข็ง
โห มันต้องมีเรื่องแบบเออ
ด่านโลกร้อน
โลกร้อนแน่ๆ
ด่านโลกร้อน
นี่มีนักวิทยาศาสตร์
เฮ้ยดูสนุกนะ ดูน่าสนุก
มีเจ้าชาย
อ่ะดูสิโอเค
อาหรับหรือเปล่า
อ่ะคุยกับนี่ก่อน เป็น fortune teller <laughs> เป็นหมอดูเป็นหมอดู
อ๋อ เป็น fortune teller Give me a zodiac to discover
อืม
ให้
คืออะไรอ่ะ
อะลองดู P I S
พี ไอ เอส
C E S นี่นี่ star
อ่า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 
เอาไปเลย
อันนี้ อันนี้ อันนี้
เอาไปเรียนรู้ให้จุใจ
ได้ไหมเนี่ย
นี่ไง โอเค What's your sign เหรอ
อืม
โอเค ก็จบละ
นี่เป็น mission เลยไหม
ไม่รู้ น่าจะจบแล้วนะ ไหนลอง เอ็กซเรย์ดูหน่อย โอเค
โอเคอ่ะมาเอสกิโมนี่
ถ้าเห็นหน้าคล้ายๆเราอ่ะ มันจะเป็นตัวละครที่เราสามารถปลดล็อกเพื่อเล่นได้
ก็คือถ้าเกิดเราตอบโจทย์เขาได้ปุ๊บ
ใช่
ในอนาคตเราสามารถเลือกมาเป็นตัวนี้ได้ใช่ไหมอ่าลองดู
อ่ะฮะ
ชื่อชิลลี่
อยากได้บ้านใหม่
อะไรวะ <laughs> ซื้อเองดิ
อยากได้บ้านใหม่เหรอ
อยากได้บ้านใหม่ เอาอะไรดีอะอะไรดีอะ
จริงๆมันเป็นอะไรก็ได้เนาะ เอากระต๊อบไปเหรอ
เอา hut เหรอ hut
เออ เอากระต๊อบไปแล้วกัน
เออ ของฟรีก็อย่างนี้แหละ
นี่กระโดดจากบ้านแบบเดิมมาอยู่บ้านนี้นะคะ ก็จะหนาวตายไปได้นะคะ
<laughs> แล้วบ้านเก่าหายไปเลยดูดิ
<laughs> เออ
นี่เขาจะบอกว่าเราสามารถเล่นเป็นเล่นเป็นตัวชิลลี่นี้ได้ละอ่ะลองดูคนนี้สิ
นักวิทยาศาสตร์คนนี้จะเอาอะไร
เป็น scientist บอกว่า show me something in the solar system to observe โอ้
ก็
อะไรก็ได้ที่อยู่ในระบบสุริยะ
ที่ไม่อะไรก็ได้ที่ไม่มีพลูโต
ระบบสุริยะจักรวาล
เฮ้ยถ้าใส่พลูโตเข้าไปได้ปะ
เอา เอาพระจันทร์ไปแล้วกันนะ
<laughs> เราอยากรู้ว่าเกมมันจะยอมให้ใส่พลูโตไหม
เพราะว่ามันมัน ambiguous อยู่เหรอ
เอาเอา planet ไปเอา
เอา Saturn ไป Saturn
เออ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 เอาที่บอกว่ากราฟิกมันจะออกมาเท่ๆเก๋ๆ
ทำไมมันดวงแค่นี้เองอะ
เดี๋ยวมันคงใหญ่ขึ้นละมั้ง นี่มาละ ปึ้
นี
ง
่
โอ้ให้มากกว่าหนึ่งอีก เอาดาวพฤหัสอะไรไปด้วยนะคะ
สุดยอด
อันนี้เนี่ยคือเห็นไหมพอเด็กได้เล่นน่ะ พ่อแม่ที่นั่งอยู่ด้วยกันน่ะ ก็บอกเลยลูกอันนี้เป็นดาวเสาร์ อันนี้ดาวพฤหัสอันนี้เนปจูน
พ่อแม่บอกไม่ได้ทำไง <laughs> ไม่ทันเหมือนกัน
<laughs> เปิดเปิดเอา
นี่ได้ Starlight เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบแปด ดวง อ่ะเราเอ็กซเรย์ต่อว่าเราจะไปเฮ้ยเอ้ยตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ต้องการเหรอ
นี่อะไรอ่ะ มนุษย์หิมะเหรอ
เออ
ไหนคุยดิคุย
ลอง interact ดู
อ๋ออยากเป็น snowman
มาเขาเป็นแค่ large snowball ตอนนี้ต้องการอยากเป็น snowman ต้องใส่อะไรให้เขาเราต้องใส่จมูกให้เขา
เราว่าต้องเอา เอาอีกก้อนบน เออมัน snowman มันมีสามก้อนด้วยใช่ปะก็ได้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะ เราเอาก้อนบนออกไปเลยเหรอ
ก็ ใส่แครอทเข้าไปปักเป็นจมูก
แครอทนะ
ปักเลย
มันไม่มีให้ปักอะดูดิ
เอาวางไว้ก่อนก็ได้
เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยทำไมได้วะ
จริงๆมันแล้วว่ามันได้หมดเลยหมวกผ้าพันคอกิ่งไม้ทั้งหลาย
เออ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  ดีจัง อุ้ย
อุ้ยว่ายน้ำ
เฮ้ยเกมนี้มันมีตายนะบอกไว้ก่อน <laughs> คือ
ใช่
คือมันมีแบบว่าตกลงมาโดนอะไรแล้วก็ตายอะไรอย่างเงี้ยมี
ตายได้ เอ่อภูเขาน้ำแข็งกำลังค่อยๆละลาย
ละลาย แล้วก็
เรา the fire somewhere
โอ้ตอนนี้ระดับน้ำมันสูงขึ้นเรื่อย
ต้องให้หยุด ต้องให้หยุดละลาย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 
ๆต้องเอาพระอาทิตย์ออกไปดิ
เอา เอาสายฉีดน้ำมาฉีดพระอาทิตย์เอารถดับเพลิงมาฉีดพระอาทิตย์เอา
กางร่มกางร่มกางร่มให้ให้ glacier
Big Umbrella
เออเออเอาไหมกางร่มให้มัน
เออ
ครูวิทยาศาสตร์ร้องไห้แล้วจ้า
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
ต่อได้ไหมอ่ะมันไม่ให้เอามาติดอ่ะ
<coughs> วางวางไป
อุ้ยได้
ได้ได้ไงอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเรา fix global warming ได้ด้วยการกางร่ม
เอาล่มไปกลางให้
ครูวิทยาศาสตร์ขอโทษจริง
<laughs> ร้องไห้แนว
ๆขึ้นยังไงวะ ทำไมเราขึ้นจากนี้ไม่ได้โอเคขึ้นได้ละ sculpture
อ๋ออยากจะแบบว่าแกะสลักน้ำแข็งนี้
แกะสลักน้ำแข็งก้อนนี้ เขาต้องการเครื่องมือป่ะ
Chisel เหรอ
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
C H I
ทำไมรู้เยอะอ่ะนี่ chisel อ่า
เอาไปเล ย นี่โอ้ย
อุ้ยนี่มันเร็วจังวะทำไมเก่ง
ฝีมือดีฝีมือดี เฮ้ยมีบิ๊กฟุตด้วยอ่ะ
เฮ้ยบิ๊กฟุตก็ต้องการอะไรสักอย่างจากเรา
เยติเยติ
เยติเยติเยติบอกว่าชีส
แปลว่ามันอยากถ่ายรูป
อ่าอยากยิ้มอยากถ่ายรูป
ใช่ไหม เราอยากรู้ว่าถ้าเราให้ชีสมันเนี่ย มันจะผ่านปะ
ก็ไม่แน่อะลองดู
แล้วมัน สมมติมันพูดว่าชีสเนี่ยเราให้ชีสมันเลย เอาไปเลยแบบแก้ปัญหาตรงๆมีแม้กระทั่ง
เอาชีสเบอร์เกอร์ไปเลย
cheekbone อะเมื่อกี้
มันถืออยู่ในมือเห็นไหม
ไม่ได้
ไม่เห็นไหมมันถือชีสอยู่ในมือ
มันเอาไปถือในมือเลย
เออ
อ่ะกล้องกล้อง
นี่นี่มันมันมันจะหินเรา
เออ
มันจะแบบว่าใบ้ให้เราว่าอยากได้อะไรเอาไปเลย
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่เอาอยู่ดี
มันเอาไปถือเองว่ะ
เอามาให้เราถือก็ได้มา
เอามาถือ แล้วมีอะไรให้ interact ได้ไหมกด
ไม่มีอ่ะ
กดแบบว่าไปที่เยติ use use ได้ป่ะ ได้แล้ว
นะได้แล้วโอเคต้องไปถ่ายรูปมัน
อ้าวเยติกินภาพเข้าไป
กินรูปเข้าไปเรียบร้อย
อ่ะเพนกวินเพนกวินเอาอะไร
เพนกวินอยากได้อะไรครับเพนกวินบอกว่าเอ่อแต่งตัวไป
ทักซิโด
ไปงานไปงานทางการ
ทักซิโดทักซิโดทักซิโด มันต้องน่ารักมากๆเออวางไว้ข้างๆไปเลยก็ได้
เราไม่ได้จะให้เราเองอะเราจะให้มันอะ นะ โอเค
คิ้ว
อ่ะต่อไปมีมินิเกมอันนี้มินิเกม North Pole เธอเป็นแบบ
อ่ะฮะ
เอ่อ
ช่วยซานต้าให้ช่วยซานต้า
ขั้วโลกเหนือ
<coughs> ไปไม่ได้อีกขวางทางไอ้รถที่มันเอาไว้แบบว่าเคลียร์หิมะบนทางมันชื่ออะไรอะ
ไม่ใช่ snowmobile ใช่ป่ะไม่ใช่อันนั้นมันเป็นมันเป็นรถที่เราขับ
Snow Mower เหรอ ไหนลองดูสิมันต้องแบบ
เออ
plow snow plower อะสักว่าคำว่า snow มาก่อน
แล้วเดี๋ยวดูว่ามันมีอะไรบ้างอ่านี่นี่นี่เป็นรถรถเคลียร์หิมะ
จัดไปจัดไป บรืนต้อง
ไม่ได้
ขึ้นไปขับได้ป่ะ
นี่ไร
ไรเลย ขับเลยปึ้งปึ้งนี่นี่นี่
นี่ นี่
โอ้โห
สุดยอด
ต้องใส่ adjective เข้าไปให้กับเรนเดียร์เพื่อจะให้เรนเดียร์เนี่ยสามารถส่องทางให้แบบตัดเมฆหมอกตัดหมอกได้
เออเป็นไฟตัดหมอกไฟตัดหมอก
<clears throat> เป็นไฟตัดหมอก
โอเค เราทำยังไงนะ เราต้องออกมาจากอันนี้ก่อน
อันดับแรกออกมาจากรถก่อน เปลี่ยนให้จมูกเรนเดียร์กลายเป็นไฟตัดหมอก
และไอ้ไฟไอ้ไซเรนวิ่งวิ่งนี่คืออะไรวะมันมาจาก snowplow ของเราอะ
มันเป็นไอ้นี่ไงเหมือนกับคล้ายๆกับใช้ candy cane ให้กลายเป็นสองทาง
อ๋อ มันเป็นเป็นไฟอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วไฟตัดหมอกภาษาอังกฤษว่าอะไรอะ
เอ่อ fog lamp fog lamp
จัด
ให้ adjective เรนเดียร์ที่มี fog lamp เนี่ยนะ
มันไม่เอา fog lamp ยัดใส่จมูกอืม
เอา fog lamp ไปติดอ่าโอเค
จบอันนี้ก็น่าจะได้แล้วป่ะเนาะ
อ่าไม่มี fog lamp ว่ะไม่มี fog lamp ว่ะ
เอาไฟหน้าไปติด headlight จริงๆเอาตะเกียงไปติดยังได้เลย
headlamp หรือ headlight เอา headlight แล้วกัน ไม่ได้ว่ะ
<laughs>
มันไม่ให้ติดอะ
ลองวางวางไป
แต่เมื่อกี้มันบอกว่า มันบอกให้เพิ่ม adjective ไม่เหรอเออ
เหรอเอาเหรอให้
มันบอกให้ add adjective มันบอกเลยว่าเป็น
adjective เหรอ
adjective
ลองเออนี่ไง illuminating
เนี่ย illuminating
อันนี้มันเรืองแสงเนี่ยนะ
<laughs>
เอาได้ว่ะ
เรียกได้อะ
ได้เฉยเลย
โคตรหา เป็นเรนเดียร์เรืองแสง
ไปแล้วค่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
คือมันจินตนาการอะไรก็ได้นะ มันแบบว่า
เออ
คิดบ้าบออะไรขึ้นมาก็ลองใส่ไปดูอะไรอย่างเงี้ย
จบด่านเราก็จะได้ Starlight ของเรามานะคะ เดินเข้าไปหยิบเลย
เราจะเล่นไปถึงกี่ด่าน
เนี่ยหมดละ เดี๋ยวเราสำรวจแผนที่กันว่ามีทั้งหมดเยอะแค่ไหน
โอเค คือนอกจากเกมจะปล่อยให้เราแบบจินตนาการใส่อะไรก็ได้ใส่ object ใส่วัตถุใส่ adjective ใส่อะไรก็ที่เรานึกออกอ่ะเพื่อที่จะลองดูแล้วเนี่ยตัวด่านเองอ่ะมันจินตนาการมามากกว่าเราอีก
อืม ใช
คือ่รู้สึกเลยว่าเอ้ยมันสร้างด่านนี้มาด้วยแบบโจทย์แปลกประหลาดดีบางทีแค่อ่านโจทย์ก็ขำแล้ว
แต่เห็นเหมือนกับจะง่ายอย่างนี้นะ บางทีมันจะมีบางโจทย์ที่คิดยังไงก็คิดไม่ออกอ่ะ จนต้องไปเปิดเฉลยดูว่าคนอื่นเขาทำยังไงอ่ะ มันก็จะเจอโจทย์อย่างนั้นบ้าง
เออ
เราว่าในในแผนที่ใน world นี้มีหลายด่านที่แบบดูน่าสนใจมาก เธอดูดิ มีแบบพีระมิด มีไดโนเสาร์ มีแบบ
มีทะเลทรายอ่า
Easter Island โอ้ยน่าเล่นทั้งนั้นเลยอ่ะ
เนี่ยมีด่านอวกาศมี rocket
แล้วมันไม่ใช่แค่สำหรับเด็กๆนะ
มีด่านที่อยู่บนเกาะมีอยู่ใต้น้ำ
เราว่าแบบผู้ใหญ่เล่นก็สนุกมาก มันได้ทบทวนหลายอย่าง ทบทวนคำศัพท์ ทบทวนความสามารถในการแก้ปัญหา แล้วเกมนี้มีอยู่ในหลายแพลตฟอร์มมากๆ คือมีหมดทุกแพลตฟอร์ม จะอยู่บน
อืม
Nintendo Switch PlayStation สี่ iOS Android Xbox อะไรอย่างเงี้ย ก็หาซื้อได้เลย ใครที่ไม่มีเครื่องเกม Nintendo Switch แบบนี้ไม่เป็นไร เพราะว่า Android ก็มี iOS ก็มีซื้อเล่นได้เลยค่ะ
อืม
แนะนำมากๆเกมนี้
เราแนะนำว่าเล่นมากกว่าหนึ่งคนจะสนุก
นั่งช่วยกันคิดเนาะ
เออช่วยกันคิดมันได้มันได้บทสนทนาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
แต่ว่าคือเนี้ยมันไม่ใช่ว่าคนถือ control เป็นคนเล่นไง มันแบบว่าช่วยกันแบบถามตอบเบลส์กันไปเบลส์กันมาอะไรอย่างนี้
สั่งสั่งสั่ง อ่ะ ก็ลองดูนะคะ ใครลองเล่นเกมนี้ แล้วก็เจอปัญหาติดขัดอะไรชอบไม่ชอบอะไรยังไง ก็แวะเข้ามาคอมเมนต์ให้เราดูกันบ้างนะคะ
ได้ครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ เผื่อว่าเราจะมีเกมอะไรสนุกสนุกที่เราค้นพบ
แนะนำเข้ามาได้เลย
อันนี้คือเป็นเกมเก่าที่เอ้ยเราเจอโดยบังเอิญเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่บ้านเยอะ
อืม ใช
ก็เลยเอามาแนะนำให้แบบเผื่อๆช่วงนี้ใครอยากฆ่าเวลาเบื่อๆเล่นเกมกันอะไรอย่างนี้
่ เออดีเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ